ให้โยก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับรายการDr.C4wZJ TV ครับ ก็ ครับไม่ได้ cast มาตั้งนานเลยนะครับ ที่ถามว่าไม่ได้ cast เกมเนี่ยเพราะว่า ไม่มีเกมเล่นเว้ยต้องรู้นะผมไม่มีเกมเล่นเลย สักเกมเดียวนะก็เลย โหลดเกมนี้มานะครับ สงครามสัตว์เลี้ยงนะครับ นะ คุณจะเห็นอยู่นะครับว่าปิกาชูสองตัวเนี่ยกำลังไฟกันอยู่นะ กำลังไฟกันอยู่นะไอปิกาชูที่ต่อยอยู่เนี่ยมัน เป็นปิกาชูที่ มันเป็นแบบปิทูอยากสู้เว้ย แต่โปเกมอนของเทรนเนอร์โปเกมอนของมิวทูมิวทูแม่งรวบรวมมาแม่งก็เท่ากันด้วย โอเคไหม ไม่ spoil ดีกว่า <laughs> อ้าว เสียตังค์เปล่าๆโอ้ ตายแล้ว มา ก็ ต้องฟังนะครับ นะก็ นะเรามาดูกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับ เฮ้ย เดี๋ยว อ้าว สวยเลยครับพี่น้อง เนี่ย เดี๋ยว คือยังซื้อไม่ได้นะครับ โคริตะซื้อไม่ได้ 2,000 ช่างมันดีกว่าครับมันคนละเงินกันนะครับ คนละเงินกันโอเคนะ นะ ก็ต่อไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยว จะข้ามอย่าข้าม ต่อไปก็ไอสังเวียนนี่นะครับ แต่ไม่อยากหรอก ไม่อยากสู้หรอกสู้ไม่เป็น นี่ก็อะไรก็ไม่รู้นะไม่รู้เลยนะ ไอ้นู่นอะไรเนี่ยหลอมอุปกรณ์ อยู่ตั้งไกลเลยเดินไปได้ไงวะ ก็ร้านค้านึกว่าแต่ร้านดา ทันอะไรเนี่ย อ๋อ น่าจะ skill อะ ไว้เปิดตอนเลเวล25อันนี้เนี่ย นี่นะโปเกมอน แบบเลี้ยงโปเกมอนอะไรประมาณเนี้ยเลื่อนขั้นอะไรแบบเนี้ยนี่ก็จดหมาย อันนี้ก็ ผจญภัย เฮ้ยเร็วเร็ว เร็วเร็ว ช้าชะมัดนะอันนี้ก็ผมถึงเมืองที่สอง นะ ก็อะไรก็ไม่รู้ฮะอะไรนะ เส้นทางแชมป์ เส้นทางแรกก็ฝึกฝน นี่ก็ นี่ นะครับ ก็ เอาต่อมาเลยก็แล้วกันนะครับ นี่ก็ รางวัลนะครับเวลาเราไปสู้อะไรประมาณนี้ก็จะเปิดได้นะ นี่ก็ของขวัญจากอาเซอุสนะ นี่ก็ รอยเมกา นี่ก็ผู้ติดตาม ครับคนแรกครับเซเลน่าครับคนที่สอง เตอร์อารากิครับคนที่สามก็ ซาน่า คนที่สี่หลิง ใครวะรู้จัก ที่ห้าฮิคาริคนที่หกซาโตชิ นะแต่แล้วเนี่ยก็เห็นเลเวลนะครับ เลเวล50ถึงจะติดตามเซเลน่าได้เลเวล60ติดตามดร.อารากิได้ เลเวล70ติดตามซาน่าได้ แล้วก็ เลเวล80เนี่ยก็ติดตามหลิงได้นะครับก็นี่90 100นะครับ ก็ตามนั้นแหละ ยัง ไม่ถึงเลเวลนั้นเลยอ่ะ <laughs> ทำไงได้ล่ะ ทำไงได้ ครับ มาลบให้ดูก่อนแล้วกัน นะ นี่นะครับ ค้าง ไป ลบดีกว่าครับฟิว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  มา หลายคนอาจจะบอกว่าลดเสียงดินะผมจะไม่ลดครับปิดแม่งเลยครับ จะไม่ลดครับปิดแม่งเลยครับ นะครับถามว่าอันนี้พูดเท่าไหร่นะพูดเสียงดังสุดแล้วนะครับ นี่ มันสามารถใช้ skill พร้อมกันได้เลยนะครับเนี่ย ที่ผมรู้มานะครับมันสามารถใช้ skill พร้อมกันได้เลยครับ พูดเดียวเลยนะชิโทนนี่บอกไม่ไหวแล้วอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไฟฟ้าล้านโวลต์ <laughs> ไม่ใช่ ป่ะเป็นกว่าต่อไปนะ เอาให้มันเร็วๆหน่อยคูณ2เลย เร็วขึ้นมาหน่อย คนหนึ่งนี่มันจะอืดๆนิดหน่อยฮะไม่อืดมากหรอกนะ ถ้าอืดมากนี่เหมือนนอนเลยนะ ครับกูดัก นี่กับกูดักสายฟ้ากับน้ำเปี้ยง โห ไปเลย นี่ตุ้มบ้าพลัง